สวัสดีครับพบกับผมแล้วเนี่ยผมก็ จะมา สอนตั้งค่า ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะมาเล่นไมน์คราฟให้ดูนะครับนะครับดูสิ พี่คนไหนไม่รู้สอนแบบตั้งค่าแบบก็ทำให้แหลกนะครับ ถ้าได้ยินเสียงกลม พัดลมเข้านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ รอก่อนนะครับ ไหนดูที่ไหวจริงเปล่า โหช้าสัตว์ นะครับไหนดู พี่เขาสอนผมตั้งค่านะครับ แต่ผมก็ไม่เชื่อแต่ผมก็จะปรับเหมือนเดิม ใครแสดงความคิดเห็นนั่นแน่ วันนี้นะครับ แหลกสัตว์เหมือนเดิมนะครับ แหลกสัตว์เหมือนเดิมนะครับ ก็พอดีได้อยู่นะครับ เลยครับ ตอนแรกมันจะแหลก ก็แหลกเท่าเดิมอะครับ เครื่องผม ก็ มา อันนี้เดี๋ยวมารีวิวอันนี้เลยครับ ผมขอออกก่อน ตัวนึง นี่นะครับกดตั้งค่าไปเลยนะครับ ก็เลื่อนลงให้นี่นะครับนี่นะครับ เห็น เห็นปุ่มเลยไหมครับเนี่ยอันสีขาวแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ ก็เลื่อนหาก่อน เลื่อนมาเรื่อยแล้วก็นี่นะครับแต่ผมจะไม่ปรับนะครับ นี่ครับถ้าคนอยากปรับก็กดปิดปิดนะครับ นี่ผมจะปรับเป็นอันนี้ให้หมดนะครับ เฮ้ยผิดผิด นี่นะครับจะตั้งเป็นหนึ่งให้หมดนะครับ ถ้าอยากได้เป็นปุ่มเหมือนผมก็มาติ๊กอันนี้และแสดงการ ส่งผลผลอะไรเนี่ย ผันผันให้พี่อะไรเนี่ย โอ้ครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวล็อกหน้าจอไว้ก่อน ปลดล็อกไว้หน้านะครับ รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็ ง่ายๆง่ายๆนะครับ จะตั้งเป็น เบส พี วี พี นะครับ ก็ นำเกยนะครับ ยืนยันอีกรอบนะครับ ก็ พี พี นี่ครับตกลงไปก็ล็อกได้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงแค่เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เอ้ย กดผิด